สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สำหรับคาบนี้ หัวข้อที่เราจะมาศึกษากัน ก็ยังคงเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับระบบการทำงานของร่างกายค่ะ ซึ่งระบบนี้เป็นสิ่งสำคัญที่ช่วยทำให้ร่างกายมีพลังงาน เพื่อนำไปประกอบกิจกรรมต่างๆได้เชียวนะคะ ระบบที่เรากำลังพูดถึงกันอยู่นี้ ก็คือระบบหายใจของมนุษย์นั่นเองค่ะ ระบบหายใจของมนุษย์มีสิ่งที่เราควรศึกษาอยู่3หัวข้อใหญ่ๆด้วยกันนะคะเพื่อนๆ ได้แก่ หัวข้อที่1 อวัยวะที่ช่วยในการหายใจ หัวข้อที่2 การผ่านเข้าออกของอากาศโดยการหายใจ ซึ่งแบ่งย่อยได้เป็นการหายใจเข้าและการหายใจออก และหัวข้อสุดท้ายคือการหายใจระดับเซลล์ ซึ่งก็แบ่งย่อยขั้นตอนได้ออกเป็น การแลกเปลี่ยนแก๊สที่ถุงลมและการแลกเปลี่ยนแก๊สที่เซลล์ค่ะ แต่ในคาบเรียนนี้เราจะเรียนเพียง2หัวข้อใหญ่กันก่อนนะคะเพื่อนๆ คือเรื่องอวัยวะที่ช่วยในการหายใจกับการผ่านเข้าออกของอากาศโดยการหายใจค่ะเรามาเริ่มศึกษาอวัยวะที่มีส่วนช่วยในการหายใจกันก่อนดีกว่านะคะเพื่อนๆ การที่เราหายใจเข้าหนึ่งครั้งนั้น อากาศที่เราสูดเข้าไป จะเดินทางผ่านอวัยวะต่างๆมากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นจมูก คอหอย กล่องเสียง หลอดลมคอ หลอดลม หลอดลมฝอย และถุงลม อวัยวะเหล่านี้ต่างก็มีหน้าที่ช่วยในการหายใจที่แตกต่างกันไปนะคะเพื่อนๆสามารถคลิกเข้าไปชมได้ค่ะ ว่าอวัยวะแต่ละชนิดนั้นมีความสำคัญต่อระบบหายใจของเราอย่างไร จมูก เป็นทางผ่านของอากาศเข้าสู่ร่างกาย ที่โพรงจมูกจะมีขนและต่อมน้ำมัน ช่วยในการจับฝุ่นละอองไม่ให้ผ่านลงสู่ปอด คอหอยเป็นทางผ่านของอากาศ เป็นบริเวณที่พบกันระหว่างช่องอาหารจากปาก และช่องอากาศทางจมูก กล่องเสียง เป็นทางผ่านของอากาศ มีฝาปิดกล่องเสียง ป้องกันไม่ให้อาหารตกลงไปในกล่องเสียง และหลอดลมคอ ที่กล่องเสียงจะมีเอ็นยืดหยุ่น เรียกว่าเส้นเสียง เมื่อลมผ่านกล่องเสียงจะทำให้เกิดเป็นเสียงขึ้น หลอดลมคอเป็นทางผ่านของอากาศ มีขนและเซลล์สร้างเมือกเพื่อดักจับฝุ่นละออง มีลักษณะเป็นท่อกลวง มีผนังแข็งและหนา หลอดลมเป็นส่วนที่แตกแขนงออกมาจากหลอดลมคอ ทำให้อากาศไหลผ่านเข้าสู่ปอดทั้งสองข้าง หลอดลมฝอยเป็นปลายสุดของหลอดลมก่อนที่อากาศจะผ่านเข้าสู่ถุงลม ถุงลมเป็นส่วนที่มีผนังบาง มีหลอดเลือดฝอยมาหล่อเลี้ยง เป็นบริเวณที่มีการแลกเปลี่ยนแก๊ส รู้จักกับอวัยวะที่ช่วยให้เราสามารถหายใจกันได้ไปแล้ว คราวนี้ก็ได้เวลาของการศึกษาเกี่ยวกับการผ่านเข้าออกของอากาศค่ะ เราจะได้ทราบกันนะคะ ว่าขณะที่เราหายใจเข้าออกอยู่นี้ อวัยวะที่อยู่ภายในนั้นจะมีลักษณะเป็นอย่างไร ถ้าจะให้คำนิยามคร่าวๆ การผ่านเข้าออกของอากาศโดยการหายใจ ก็คือการรับอากาศจากภายนอก ผ่านปากหรือจมูก ลงสู่ปอด และปล่อยแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์จากปอด ออกสู่ภายนอกร่างกายค่ะ ซึ่งการผ่านเข้าออกของอากาศโดยการหายใจนี้ แบ่งได้เป็น2ช่วง ก็คือการหายใจเข้ากับการหายใจออกค่ะ เวลาเราหายใจเข้า กระดูกซี่โครงก็จะเลื่อนสูงขึ้น ส่วนกระบังลมจะเลื่อนต่ำลง ทำให้ปริมาตรของช่องอกมีมากขึ้น หรือพูดง่ายๆว่า เมื่อหายใจเข้า ช่องอกจะขยายตัวขึ้นค่ะ นอกจากนี้ การหายใจเข้ายังทำให้ความดันอากาศในช่องอกลดต่ำลงด้วยนะคะ ส่วนการหายใจออกนั้นก็จะตรงข้ามกับการหายใจเข้าทุกอย่าง นั่นคือ เวลาเราหายใจออก กระดูกซี่โครงจะเลื่อนต่ำลง กระบังลมเลื่อนสูงขึ้น ปริมาตรของช่องอกน้อยลง หรือช่องอกหดตัว และความดันอากาศในช่องอกสูงขึ้นค่ะ คาบเรียนของเราใกล้จะหมดเวลาแล้วนะคะเพื่อนๆ แต่ยังเหลืออีกหนึ่งสิ่งที่เราต้องไปทำกันค่ะ นั่นก็คือการทดสอบความรู้กับกิจกรรมจับคู่ชื่อกับตำแหน่งของอวัยวะ ที่ช่วยในการหายใจให้ถูกต้อง ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วก็ไปลงมือทำกิจกรรมกันเลยนะคะ ตอบถูก ในคาบเรียนนี้เราได้ความรู้มากมายจริงๆนะคะเพื่อนๆ แต่สาระดีๆยังไม่หมดนะคะ เพราะพี่ยูเรนัสกำลังรอให้เกร็ดความรู้เกี่ยวกับการหายใจของมนุษย์อยู่ค่ะ เราไปพบกับพี่ยูเรนัสกันเลยดีกว่า
สวัสดีครับน้องๆ วันนี้พี่มีสาระดีๆมาฝากอีกเช่นเคยนะครับ น้องๆเคยสงสัยไหมครับ ว่าการที่เราไอจามและสะอึกนั้นเกิดมาจากสาเหตุอะไร การไอ การจามและการสะอึกนั้นล้วนเป็นสิ่งที่เกี่ยวข้องกับการหายใจทั้งสิ้นเลยนะครับน้องๆ เพราะเมื่อเราหายใจเอาอากาศที่ไม่สะอาดพอเข้าไปในร่างกาย ร่างกายของเราก็จะพยายามขับสิ่งแปลกปลอมเหล่านั้นออกมาด้วยการไอหรือการจามไงล่ะครับ ส่วนการสะอึกนั้นมีสาเหตุมาจากการที่กระบังลมหดตัวเป็นจังหวะ และขณะที่หดตัวนั้นอากาศจะถูกดันผ่านลงไปสู่ปอดทันที ทำให้เส้นเสียงสั่นจึงเกิดเสียงสะอึกขึ้นครับ
ก่อนจากกันวันนี้เรามาช่วยกันสรุปเนื้อหาที่ได้เรียนไปกันดีกว่านะคะเพื่อนๆ สรุป อวัยวะที่ช่วยในการหายใจได้แก่ จมูก คอหอย กล่องเสียง หลอดลมคอ หลอดลม หลอดลมฝอย และถุงลมค่ะ การผ่านเข้าออกของอากาศโดยการหายใจแบ่งได้เป็น2ช่วงก็คือการหายใจเข้าและการหายใจออกค่ะ เวลาเราหายใจเข้ากระดูกซี่โครงก็จะเลื่อนสูงขึ้นส่วนกระบังลมจะเลื่อนต่ำลงทำให้ปริมาตรของช่องอกมีมากขึ้น หรือพูดง่ายๆว่าเมื่อหายใจเข้าช่องอกจะขยายตัวขึ้นค่ะ ส่วนการหายใจออกนั้นก็จะตรงข้ามกับการหายใจเข้าทุกอย่างนั่นคือเวลาเราหายใจออกกระดูกซี่โครงจะเลื่อนต่ำลงกระบังลมเลื่อนสูงขึ้นปริมาตรของช่องอกน้อยลงหรือช่องอกหดตัวค่ะ คาบเรียนของเราหมดเวลาลงแล้วนะคะเพื่อนๆแล้วกลับมาติดตามเรื่องระบบหายใจกันต่อในคาบเรียนหน้า คราวนี้เราจะได้ศึกษาเจาะลึกกันไปถึงระดับเซลล์แล้วล่ะค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ